สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม
ต้องถอดแมส
วันนี้ผมพามาดู สวน หงเป่าสือเนาะที่นี่ทำผลจำหน่ายใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพามาดูเห็นหลายคนบอกว่าหงเป่าสือปลูกแล้วไม่ค่อยดกแต่ผมดูที่นี่มันดกทุกต้นเลยโอเคครับเดี๋ยวพามาดูกันในแปลงเนาะพี่กำลังจะตัด
อืม
ผลหงเป่าสือจำหน่ายอยู่พอดี
นี่ไงกรรไกรตัดปะ
โอเคครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครเดี๋ยวนี้พามาดูแปลงฝรั่งหงเป่าสือเนาะเป็นฝรั่งไส้แดงที่เขาทำผลจำหน่ายเนาะปกติเอ่อเราไปดูเราจะเห็นแต่แปลงที่ทำทำกิ่งพันธุ์วันนี้วันนี้พามาดู
เห็นปะดก
แล้วก็เดี๋ยวจะถามเคล็ดลับพี่เขาด้วยว่ามีวิธีทำยังไงให้ลูกมันดกเนาะสำหรับพี่ๆหลายท่านที่บอกว่าซื้อหงเป่าสือไปปลูกแล้วมันไม่ดกเดี๋ยววันนี้ มาชมจากพี่เอ่อเดี๋ยวมาสอบถามข้อมูลจากพี่เจ้าของสวนเลยเดี๋ยวตามมาดูกันครับโอเคครับ โอเคครับอันนี้เป็นแปลงหงเป่าสือทั้งร่องเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะใช่
โหต้น
<laughs>
นี่ต้นอายุกี่ปีแล้วครับ
อันนี้ประมาณสามปีแล้วค่ะแต่ปลูกชิดกันไปหน่อย มันเลยแน่นไปอ่ะ
อืมนี่ นี่เมตรเดียวแล้วเนี่ยเมตรหน่อยๆเอง
เมตรห้าสิบเอง
อืม
มันเลยจะแน่นไปนิดนึง
นี่นี่
<laughs>
เอ่อเห็นหลายคนบอกว่าหงเป่าสือไม่ค่อยดก
โอ้โหที่สวนดกมากเลยนะ
มีเคล็ดลับอะไรพิเศษไหมพี่
ก็คือ เราจะคอยแบบ แต่งแต่งกิ่งบ่อยๆอย่างเงี้ยกิ่งอันไหนเนี่ยมันแตกมาไม่มีลูกเราเราก็จะตัดแล้ว
อ๋อ
อ่า คือจะซอยกิ่งออกเยอะๆเห็นไหมข้างข้างล่างเนี่ยเราจะ คือซอยตลอด
ไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยอืม
เวลาห่อไปก็ซอยไปไม่ปล่อย อย่างยาวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องตัด
กิ่งกระโดงข้างบนนี้ก็ไม่ไม่เอาไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่เอาไว้เลย แล้วบางทีอะไรอย่างเงี้ยเราจะโน้มมาข้างๆแล้วมันจะแตก
อืมคือมันก็เหมือนฝรั่งทั่วไปที่แตกดอกชุดใหม่มันก็ติดดอก
ใช่เหมือนกันเลย
แล้วเห็นเขาบอกว่าอ่าเขาเรียกอะไรผลร่วงเลยพี่บางที่ที่เขาปลูก
ผลร่วนอาจจะเป็นช่วงมันต้องทำใจช่วงหน้าร้อน
อ๋อ
แต่เราก็ตัดแต่งอย่าให้ตรงหน้าร้อน
อ๋อหมายความว่าช่วงหน้าร้อนก็จะไม่ค่อยทำผลใช่ไหมพี่อืม
ใช่อ่าใช่
คือด้วยความที่เขาเป็นฝรั่งต่างประเทศอะเนาะ
มันทำ ทำได้แต่ว่าเราก็เอาน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันก็ไม่ได้ร่วงทั้งหมดใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่ มันแตกมาใหม่ๆเยอะ
อืมนี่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  หงนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เอ่อเฟิร์นนะอันเนี้ยบางคน
ใช่ <laughs> อืม
ดูลำต้นจริงๆดูลำต้นก็จะต่างจากฝรั่งทั่วไปเนาะ
อ่า ลูกค้าชอบลูกเล็กมากกว่า
ใช่พี่ลูกใหญ่เกินขายยาก
อืมลูกใหญ่ลูกใหญ่มันเขาบอกว่า ลูกเล็กอร่อยกว่า
ใช่แล้วก็คือช่วงแรกเนี่ย กี่ปีถึงจะเริ่มไว้ผลได้พี่เห็นมีปัญหาเรื่องว่าต้องปีครึ่งขึ้นไป
อันนี้ น่าอย่างต้นนั้นนะต้นแรกเห็นปะยังไม่ถึงปีเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปดูต้นข้างหน้ากันเลยพี่ตรงนี้
เออ ประมาณปีไม่ถึงไม่ถึงปีดี
จริงๆก็ไม่ได้มีเคล็ดลับปุ๋ยอะไรพิเศษเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะมันดกโดยธรรมชาติแต่ทีนี้ว่าการติดลูกอาจจะต้องใช้แคลเซียมโบรอนนะคะที่สวนจะฉีดแคืลเซียมโบรอนทุกครั้ง
ก็ อ ม เป็นเป็นแบบผงละลายน้ำอย่างนี้ใช่ไหมพี่หรือเป็น
เป็นน้ำค่ะเป็นครีมอืม
เป็นน้ำมาเลย ไม่ไม่ได้มีสูตรปุ๋ยที่ทำให้ขั้วเหนียวอะไรก็
ไม่มีไม่มี ปุ๋ย ปุ๋ยไม่ค่อยได้ใส่
อืม
อย่างเงี้ยเงี้ยเราจะโน้มเนี่ยโน้มกิ่งแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาค่ะ
คือ ต้นนี้อายุเท่าไหร่นะพี่
ไม่ถึงปีน่าจะเก้าเดือนแปดเดือนอะไรเงี้ย
อ๋อผมเข้าอ่าเข้าใจถูกไหมครับว่าทรงต้นเนี่ยมีผลต่อการติดลูกบางที่เขาปล่อย
ใช่ ใช่ ถ้าปล่อย
มันก็ไม่ค่อยติดใช่ไหม
ใช่ถ้าปล่อยปล่อยเฉยๆอะไม่ไม่ค่อยติด
อืม
ไม่ค่อยมีลูก
อืม
ก็เหมือนตรงนู้นตรงนู้นก็ปล่อยเฉยมา
อ๋อนี่นี่เทียบกันได้เลยคือ
แต่มันก็มีนะ
อ่า
มันไปดูดีๆเถอะมี
อืม
ไม่มันเป็นเพราะอากาศช่วงนี้หน้านี้ติดง่ายด้วยอะค่ะ
อ๋อนั่นนี่หน้าหน้าหนาวเนาะนี่นี่ไง
ใช่ค่ะ
จะอุ้ยเชียมแทนให้แล้ว
นี่ โอ้โห นี่ไง
เยอะ
นี่ก็ไม่เห็นร่วงเลยนะเห็นไหม
ดกมาก อันนี้เก็บไปมั่งแล้ว
เนี่ยเวลาห่อลูกระดับไหนพี่อุ้มบอก
อันนี้ อันนี้มันห่อ อันนี้มันใหญ่ไปแล้วแหละ มันต้องห่อลูกประมาณนี้
อ๋อ
อันนี้มันใหญ่ไป
อืม
ดูลูกดูลูก
งู
ต้นสาวไงลูกมันจะใหญ่
นะโอ้ยลูกสวยมากนะ
เก็บได้ไหม
ได้ได้หัวจุกเป็นในนั้นหน่อย มันลูกมันใหญ่
ไม่เป็นไรครับพี่โอ้โห
ยังไม่แก่เท่าไหร่นะ
ผิวยังสวยอ่ะ ปกติขายที่ไหนครับพี่
ไปขายอยู่ในกรุงเทพอะค่ะ
ออกขายเองตัดขายเองทำขายเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมนี่นี่นี่ อ๋อแต่นี่ยังยังไม่จัดเท่าไหร่เนาะ
ยังไม่จัด
โอ้แต่ลูกนี่ยังไม่จัดนะแต่ลูกใหญ่มากเลย
อืม
แดดลงพอดี คือถ้าสังเกตดูดีๆ
อันนี้มันยังไม่จัด อาจจะเป็นเปรี้ยวหน่อย
อืมคือถ้าต้นมันใบสวยๆอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยเห็นผล แต่ก็ติดเหมือนกันแต่ถ้าจะทำผลผลิตขายนี่คือต้องแต่งให้เหี้ยนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ต้องแต่ง แต่ตรงนี้มันยังยังไม่มีเวลาทำเลย
อืม
เดี๋ยวไปดูส่วนนู้นนี่ส่วนนู้นมีเพิ่งแต่งใหม่ๆกำลังแตกเลย
ได้ครับเดี๋ยวขอตามเข้าไปดูหน่อย
อืม <laughs>
ดูลูกนะอืม ลูกใหญ่มาก
แต่อันนี้ยัง
ว่าไงก็ยังไม่จัด
ไม่จัด ต้นต้นสาวจะไม่ค่อยจะหวานสู้ต้นแก่ไม่ได้นะ
อ๋อยิ่งอายุเยอะยิ่งมีผลต่อรสชาติ
ใช่อย่างอย่าง
แต่
อย่างร่องเนี้ย ลูกค้าจะติดใจมาก
แต่ลูกค้าชอบลูกขนาดเนี้ย
ใช่
อืม
อย่างนี้แพงไป
<laughs>
<laughs> ลูกเดียว ลูกเดียวร้อยเองนะ
แล้วเขาบอกว่ามันกินไม่หมด
อืม
<laughs>
แต่สวยมาก
เล็กๆแดงๆอะเนาะ
อันนี้พี่เขากำลังตัดเลยครับ
ใช่ใช่ไปดูได้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตามไปดูพี่เขาตัดก่อน
ไปดูที่เขาตัดก็ได้เอานี่มา
<laughs> เนี่ยคนนี้แหละมืออาชีพในการห่อเลย
อ๋อ
มือห่อทั้งหมดเลย
ที่ที่นี่เป็นปักไม้อย่างนี้หมดเลยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ ปลูกทั้งหมดกี่ต้นนะครับพี่
โอ้โหเราเราปลูกไปเรื่อยๆอ่ะ
อืมเราไม่ได้นับปริมาณอะไรใช่ไหม
อืมใช่ใช่
แล้วอย่างนี้กี่วันตัดได้ทีครับพี่
เราเราไปขายอาทิตย์ละครั้งเราก็เลยจะตัดตัด
อืมอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง แต่ก็มีส่งออนไลน์ส่งออนไลน์วันจันทร์ น่าจะสองครั้งนะ
อ๋อ เอ่อขายอยู่หน้าเพจเหรอครับพี่หรือ
ก็มีมัน
โพสต์ขายที่ไหนบ้าง
ส่วนใหญ่ตอนนี้ลูกค้าเขาจะจะจองกันมาก่อน
ผมเป็นลูกค้าประจำ
ใช่
<laughs> ขาจรไม่มีสิทธิ์ได้ยิน
ค่ะ คือยังไม่มีโอกาสที่ว่าจะได้โพสต์ขายเลย
<laughs> อืม
แต่ก็มีถ้าใครทักมาก็แบบจองล่วงหน้าสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันจะได้
อ๋อ ก็คือโพสต์หน้าเฟซตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่อ๋อ
ใช่ค่ะ บางทียังไม่โพสต์ขายเขาทักมาจองหลังไมค์แล้วเงี้ย
อ่ามีไหมมีไหมอย่างเงี้ยเนาะนี่ดู
ใช่ค่ะ
เอ่อเริ่มปลูกเมื่อสามปีที่แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะสามปีประมาณ
ทำไมถึงมั่นใจว่าพันธุ์นี้
คือทีแรกเลยอ่ะ
อ่า
เรามีอยู่ต้นหนึ่งแล้วมันมีลูกลูกติดในกระถางอ่ะ
อ่า
แล้วเราก็กิน พอกินปุ๊บแล้วมันแบบ รสชาติมันใช่เลยอ่ะเราก็เลยเอาเลยไม่สนใจอะไรเลย
อ่า อืม
เราคิดว่า พอรสชาติ
ยังไงก็ขายได้ว่าคืออะไรที่เราชอบอะเนาะมันก็เลยขายได้
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
อืม อ่าอาทิตย์หนึ่งนี่ตัดได้ประมาณกิโลครับพี่
มันแล้วแต่รุ่นด้วยถ้าถ้า
อ๋อถ้าห่อเยอะ
ถ้าถ้าตอนนี้กำลังเยอะ
อืม
ก็น่าจะได้เป็นร้อยโลแหละ
กิโลเท่าไหร่ครับ
เขาขายกิโลละร้อย
กิโลร้อยถูกนะผมจะร้อยห้าสิบสองร้อย
แต่ว่าส่วนเราอะเราจะเน้นว่าตัดให้แก่
<laughs> อ่า
แล้วลูกค้าจะติดใจ แต่ในการตัดแก่เราก็ต้องมีตำหนิมั่งเสียมั่งอะไรเงี้ยมันก็เหมือน
คือ อ่า คือมันไม่ได้เหมือนผลไม้ที่เขาส่งตลาดไทยอะไรเยอะๆเนี่ย
ใช่ใช่
ไอ้พวกนั้นเขาตัดก่อนอายุแล้วเขาเรียกว่าอะไรรสชาติมันยังไม่จัดอะเนาะคืออันเนี้ยตัดเองขายเองมันได้มันจะได้รสชาติที่
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคอืม ไปได้ยังไม่ได้
แต่นี่เราจะปลูกถี่ไปหน่อยมันเลยเดินลำบาก
อืมเนี่ยขนาดปลูกถี่ก็ยังได้ผลผลิตนะ
งกไปหน่อยทีแรกอะ
เดี๋ยวไปไปไป
ลงลงโฟมไปข้างหลังนู่นก็ได้ค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันต่อนะครับ
สวยแบบ
นี่
เออ
สียังไม่จัดนะแต่รสชาติเดี๋ยว
นี่ถ้าลูกค้าเขาจะชอบแบบนี้
หวานแล้วครับ
นี่ถ้าเนื้ออย่างนี้เราก็ยังไม่กล้าเอาให้ลูกค้านะ
เออใช่เพราะว่ามัน
ต้อง
ต้องแดงให้ไหม
เนี่ย
รอบ
แบบนี้กินแล้วสดชื่น
เออ อืม
แต่ต้อมชอบกินสุก
อืมชอบชอบชอบกินฝรั่งนิ่ม
ต้อมชอบกินสุก
มันอยู่มันอยู่ที่คนชอบด้วยอะเนาะ
ใช่
ถ้าลูกค้าตลาดเราจะชอบฟู
อืม ถ้าไม่ฟูเขาตัดไปเหมือนเขาก็แต่ว่าเราเราตัดฝรั่งไม่แก่เนาะ
อือหือ
อืมแบบนี้ก็อร่อยครับ ผมก็ยังให้หงเปาสือเนี่ยอร่อยที่สุดในบรรดาไส้แดงแล้ว
ใช่ แล้วเหมือนเวลาขายอะ ถ้าคนถามว่าเราบอกว่าเนี่ยฝรั่งพันธุ์ใหม่นะพันธุ์นู้นพันธุ์นี้เขาบอกว่าแล้วอร่อยปะล่ะ
อืม
เขาจะไม่ได้เน้นว่าพันธุ์อะไรอะ
อ่าคน
เขาจะเน้นว่าอร่อยไหมลูกค้า
คนกินก็จะไม่ไม่มาเรียกหงเปาสือเหมือนหงมี่
ใช่
<laughs> อะไรพวกนั้น
ใช่ให้พันธุ์อะไรอะไรก็เหอะต้องต้องอร่อยก่อนเขาบอกอร่อยก็เอามา
อืม ไปเดี๋ยวเราไปดู
ทำได้
อืม
ทางโน้นต่อครับข้างหลัง
แต่เรา แต่เรา
อืม
ฝรั่งธรรมดาหน้าร้อนมันก็ร่วงร่วงอยู่แล้ว
อ่ะลอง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 
ผลไม้หน้าร้อนนะพี่ผมว่าเป็นแทบทุกชนิดแล้วเนาะ
มันไม่อร่อย มันกระดกหน่อยนะเนี้ย
นี่ อืม
ลงต้องนั่งยองๆหน่อยป่ะ
ยืนยืนไปเลยเหรอ เอานะ
นั่งก็ได้ถอดรองเท้าก็นั่ง
นั่งนั่งลำบากติดพุง
เอา <laughs> เอาไงยืนนะ
ยืนเนี่ยครับ
ต้องนั่งยองๆมั้ง
ได้อยู่ชินแล้ว
เหรอ
นี่ไปเลย
เรื่องไปไหนนะก็เอาเก้าอี้ไปด้วย
เออ
เออจะซื้ออยู่เก้าอี้สนาม
นวดไทยหนานก็ดกนะ
อืม
นั่นนั่นเราเด็ดแล้วนั่นน่ะ
เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ชิมดิยกไปหน่อย
นี่เราไปดูพี่กำลังเก็บกันนะ ใครบอกว่าเอ่อ หงเป่าสือไม่ดกเนี่ย พี่เขาบอกปลูกกันยังไงไม่ดก
มือต้องตัดแต่ง
อืม ไม่ได้มีสูตรปุ๋ยอะไรพิเศษเลยนะที่ถามพี่เขา
เนี่ยต้องก้มมองข้างล่างเงี้ย
อืม
นี่มันมี
อ๋อต้นไม้ต้นไม้ <laughs>
นี่เราเด็ดออกไปต้องเยอะนะที่ห่อเนี่ยเราไม่ไว้หมดนะ
โอ้เด็ดทิ้งด้วยครับ
ครึ่งละครึ่งนะ
มันจะได้จัด
อืม
อืม
ชนชนชน
มันดก
ชน
ไปตัดทิ้งเจ้าของร้องบอกว่าน้าตัดทิ้งเยอะไปเปล่า
คนห่อตัดทิ้งเจ้าของสวนบอกว่าตัดเยอะ
อ๋อ คือต้องตัดอย่างนี้เลยใช่ไหมครับพี่ไม่งั้น
ใช่ใช่เดี๋ยวจะแตกเขาแตกมาจะแตกหลายยอดแล้วก็
อืม
ตัด
นี่
นี่ตอนห่อก็ตัดทิ้งไปเยอะแล้ว
ดูรูปเขาตัดทิ้ง
แต่คนปลูกปลูกใหม่ๆเขาชอบเสียดายเหมือนเราแรกๆเราก็เสียดายเห็นเขาตัดอ่ะ
อืม เขาเห็นต้นมันสวยอะเนาะก็เลยแบบอืม
ใช่
เสียดายไม่ได้นึกว่าลูกจะโตไงเจ้าของ
อร่อยมาก
เนี่ยราคาโลตั้งเท่าไหร่ ห่อให้กดขุดไปเลย
ราคาเดียวตลอดปีเลยป่ะครับพี่
จะมีหน้าร้อนนะบางทีต้องลดราคาลูกค้าเพราะรสรสชาติหน้าร้อนมันมันนิ่มกว่านี้
อ๋อ
หน้าร้อนฝรั่งไม่ค่อยอร่อย
อันนี้อันนี้พันอะไรพี่อุ้ม
แตงโม
อ๋อนี่แตงโม
ประมาณ
มีลูกว่ะ
ใบสวยเหมือนกัน
จะมุดไปไหนเนี่ย
นะครับอย่าเสียดายเนาะหงเปาสือไอยอดใหม่ๆที่แทงเงี้ยยังไงต้องตัด คือเหมือนให้มันเป็นพุ่มกลมๆอย่างนี้เลยฮะ อืมเนี่ยเนี่ยเขาจะตัด
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกำลังแตกเลย
นี่ใครบอกไม่ดกเนี่ยกิ่งเดียวเนี่ย
อ่าตัดแต่งบ่อยๆอย่าให้ยอดมันมันยาวอ่ะ
อืม
มันกลมๆกลมๆไว้
ให้มันเป็นพุ่มๆเนี่ยไอ้แทแทงยอดใหม่ยาวๆอย่างนี้จะไปเอาไว้อะ อืม
ก็คือห่อปุ๊บตัดยอดเลย
อืม
อืมห่อลูกเสร็จตัดยอด
ลองข้ามมาดู
อืม อ๋อนู้นมีพุทราด้วยใช่ไหมครับ
อันนั้นพุทราน้ำอ้อยเราเพิ่งทำ
อืม
เพิ่งแต่ง
โหนี่
ลองข้ามมาดูเลยค่ะ
คือ ได้ครับ
อันนี้ไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่
เห็นไหม
<laughs>
ไม่มีอะไรยึดด้วย
ฮะ
อ๋อได้ โอ้โหเรือเกือบจม
<laughs> อันนี้โฟมมันเตี้ย อ้าว
<laughs> เดี๋ยวผมช่วยขยับดิ <laughs> ดันไม่ไปแล้วครับ
อ้าวไม่ไปแล้วขึ้นเลย
อ๋อ โอเค
แต่อันนี้มันเป็นต้นสาวมันจะเสียเยอะหน่อยร่องเนี้ย
อายุต้นเท่าไหร่ครับพี่ตรงนี้
ความจริงเราปลูกได้ปีแล้วแต่เราเพิ่งไว้ลูกครั้งแรก ทีแรกเราทำกิ่งไง
อ๋อ
ไม่ไปเหรอ <laughs> ร้อน <laughs> อะไรทิ้งเพื่อนไปแล้ว
เนี่ยครับ คือตัดปุ๊บเขาก็ติดดอกเหมือนกันแล้วบางคนบอกว่าพอติดอย่างนี้พอเราจะห่อเราต้องตัดยอดเขาอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่ ที่สวนไม่ได้ตัดเลยไม่เกี่ยว
ก็ไม่เกี่ยวอืม ไม่ได้ไม่โอ้โหหลายหลายสูตรที่เขาว่ามานี่
ใช่ เราก็ทำลองทำหลายอย่างนะ
อืม
แต่อันเนี้ยอาจจะถ้าร้อนมากก็จะอาจจะมีโอกาสร่วงมั่ง
อ๋อขึ้นอยู่กับอากาศเนาะ
นี่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอนี่มันแตกมามันก็เป็นดอกหมดเลยอ่ะ
อืม
อันนี้คือแต่งวันที่ห้าธันวา
อืม
ประมาณเดือนฝ่าๆเนี่ยเนี่ยนะ
เนี่ย
แล้วแตกมา
อันนี้คือ เนี่ยดอกติดมาเลย
คือมีลูกทุกอัน
อ่าเนี่ย
เออมีดอกทุกอัน
คือมันไม่ได้ว่า ไอ้ปัญหาเรื่องเรื่องร่วงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะ
ใช่ ใช่
แต่มันก็ยังได้ผลผลิตไม่ใช่ว่าร่วงจนหมดต้นยังไม่ได้อืม
ใช่ ใช่ค่ะ มันก็อยู่ที่เราด้วยเราต้องหมั่นรดน้ำให้สม่ำเสมอค่ะ
อ่าน้ำนี่ขาดไม่ได้
อย่าปล่อยขาดใช่บางทีคน เว้นสามวันสี่วันเงี้ยไม่ได้ถ้าช่วงติดดอกติดลูกเงี้ยทุกวันหรือวันเว้นวันก็ยังดีอ่ะ
อืม อืมคือน้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยเนาะที่ทำให้ช่วงไว้ผล
ใช่ใช่
โหอันนี้อันนี้ตอนจนราก
ใช่ <laughs> อันนั้นตอนตอนก่อนตอนไง
อืมอ๋อเนี่ยดิน
อันนี้เปลี่ยน
ดินแฉะตลอดเลย
อันนี้เพิ่งรดน้ำเมื่อวาน
คือผมว่าเขาเป็นเป็นไม้ต่างประเทศอะเป็นฝรั่งพันธุ์จากต่างประเทศอะ
ใช่
เรื่องอากาศเนี่ยมีผลสำคัญ
ใช่ใช่
ต่อต่อตัวเขามากเลย
อืมอืม
ถ้าก็จะมี
เนี่ยดูอันนี้
ช่วง
อันนี้เราก็โน้มลงมากิ่งนึงก็สวย
เนี่ย นี่
นะเราแตกมาเนี่ยโอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวห่อไม่หวัดไม่ไหวเลยครับ
เนี่ย ถ้าถ้าเราไม่โน้มมาเราตัดเฉยๆมันก็แตกอะเนี่ย
อืม
อืมมันอยู่ที่เราต้องขยัน เพราะว่าคนห่อคือห่อไปเขาก็จะตัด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 เลย
เห็นเห็นพี่เขาตัดอยู่เมื่อกี้คือยอดเท่าไหร่เขา
ใช่ใช่อืมเพราะมันจะออกหมด
ไม่มีสูตรจริงไม่มีสูตรปุ๋ยจริงๆใช่ไหมพี่
<laughs> ไม่มีไม่มี
เนี่ยดูไว้เลยครับ
ปุ๋ยเราไม่ค่อยเน้นเลย
อ่า
ปุ๋ยไม่เน้น
คือ คือรสชาติของ
ความหวานรสชาติอะไรเราก็ไม่ได้เน้นปุ๋ย
เพราะว่าในตัวตัวของพันธุ์นี้เองเขาเขารสชาติดีอยู่แล้ว
อืม ใช่มันโดยสายพันธุ์ของเขาอยู่แล้ว
อืมก็ที่สำคัญก็คือเรื่องตัดแต่ง
นอกนอกจากหน้าฝนอาจจะมีต้องช่วยบ้างนิดนึงอะไรเงี้ย
หน้าฝนน้ำเยอะก็ผลไม้เป็นแทบทุกชนิดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยว
ร้อน
วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดูพี่พี่อุ้ม
<laughs> อ่า ใช่ค่ะ
อ่าเจ้าของสวนผมเรียกสวนผสมดีกว่าอย่าเรียกสวนมีทุกอย่างเลยเดี๋ยว
<laughs> อ่า
มีโอกาสจะขอเข้ามาถ่าย
ได้ได้
สำหรับคนที่ปลูกอ่าหงเป่าสือแล้วไม่ติดผลนะ
อืม
เนี่ยพี่พี่ลองเอาวิธีนี้ไปทำดู
<laughs> ทำทำได้หลายวิธีโน้มก็ได้ตัดก็ได้
<laughs> อ่า อ่าคือหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าฝรั่งพันธุ์อื่นแค่เราใส่ใจเรื่องน้ำ
ไม่ได้มีอะไร ใช่ค่ะ ใช่
เรื่องน้ำสำคัญช่วงไว้ผลต้องน้ำอย่าขาดเนาะ
ใช่ แล้วก็อาจจะมาต้องฉีดแคลเซียมโบรอนทุกครั้ง
อืม
เราฉีดทุกครั้งเลย
คืออ่าแคลเซียมโบรอนสวนฝรั่งทั่วไปเขาก็ใช้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
จากที่ถามมาเขาก็ใช้กันทุกสวนอยู่แล้ว
เออใช่ใช่
มันก็ไม่ได้ต่างจากฝรั่งพันธุ์อื่นเท่าไหร่
เออ อืม
อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ใจเขามากเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่พี่อุ้มมากครับเดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาขอถ่ายหลายๆอย่าง
ค่ะขอบคุณมาก ได้ได้ได้เลย
โอเคครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครขอบคุณพี่อุ้มอีกทีเนาะ
ค่ะ
อุตส่าห์พามาดูเนี่ยใครบอกว่าไม่ดก
<laughs>
พี่เขาเก็บขายได้ตลอดอะผมว่า
เราทำถ้าคือเราตัดบ่อยๆอ่ะมันก็จะมีหลายๆรุ่น
อืม
คือจะมีต่อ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 กันไปเลยอย่างเงี้ย
จะมีปัญหาช่วงหน้าร้อนอย่างเดียวที่เหลือ
ใช่
ผมว่ามันก็เป็นกับทุก
เราก็เหมือนพัก
ทุกพืชอะ
ถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็พักพักบ้าง
อ่าเหมือนคนใช่ไหมพี่
นะโอ้โหจะเอาทุกทุกทุก ทุกเวลาเลยมันก็ไม่ไหว
อ่า โอเคครับขอบคุณครับผม